หมอคนสุดท้าย กลางดึกคืนหนึ่ง ถนนสายเปลี่ยวในตัวเมือง มีเพียงแสงไฟกระพริบจากเสาไฟฟ้า บรรยากาศเงียบเชียบ ราวกับไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ โรงพยาบาลร้างที่ตั้งอยู่ท้ายเมืองนั้น เป็นสถานที่ที่ไม่มีคนกล้าเข้าไปใกล้ เพราะว่ากันว่า ยังมีคุณหมอคนหนึ่งที่ยังทำงานอยู่ในนั้น โรงพยาบาลต้องห้าม นี่มันไม่โอเคละมั้ง บีกระซิบ ขณะเดินผ่านรั้วโรงพยาบาลร้าง เธอเป็นนักศึกษาแพทย์ที่ต้องทำรายงานเกี่ยวกับโรงพยาบาลเก่าที่ถูกปิดตัวไปเมื่อสิบปีก่อน เนื่องจากคดีประหลาดที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง เธอเคยได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับที่นี่ว่า คนที่เข้าไปไม่มีใครกลับออกมาอีกเลย แต่เธอไม่ใช่คนที่เชื่อเรื่องไร้สาระง่ายๆ ไฟฉายในมือของเธอส่องไปตามทางเดินของโรงพยาบาล ผนังมีคราบเลือดแห้งติดอยู่เป็นหย่อมๆ กลิ่นอับโชยมาเตะจมูก เธอไม่ได้อยู่คนเดียวที่นี่ เสียงจากห้องผ่าตัด ขณะที่บีกำลังเดินสำรวจ เธอได้ยินเสียง เสียงเหมือนโลหะขูดกับพื้น แกรก แกรก เธอเดินไปตามเสียงนั้น จนมาหยุดที่ห้องผ่าตัดหมายเลขสี่ เธอเปิดประตูช้าๆ ภายในห้องเต็มไปด้วยอุปกรณ์การแพทย์เก่าๆ และเตียงผ่าตัดที่ขึ้นสนิม แต่สิ่งที่ทำให้เธอขนลุก คือแสงไฟที่ยังติดอยู่ นี่มันเป็นไปไม่ได้ โรงพยาบาลนี้ถูกปิดไปตั้งนานแล้ว ไฟฟ้าควรจะใช้ไม่ได้สิ ทันใดนั้นเอง เสียงฝีเท้าหนักๆ ดังขึ้นจากด้านหลังของเธอ หืม ใครกันนะ เสียงแหบเผาดังขึ้น ก่อนที่เธอจะเห็นเงาของใครบางคน ปรากฏขึ้นในกระจกบานใหญ่ของห้อง ชายร่างสูงในเสื้อกาวสีขาว แต่กราวของเขาเต็มไปด้วยเลือด และใบหน้าของเขามีเพียงรอยยิ้มกว้างจนถึงใบหู คนไข้คนสุดท้ายของฉัน นักศึกษาแพทย์งั้นหรอ เสียงทุ้มต่ำ เธอมาที่นี่ทำไม ที่รัก บีตัวแข็งทื่อ ใจเต้นแรงแทบหลุด ฉัน ฉันแค่อยากมาเก็บข้อมูล เธอพยายามตอบเสียงสั่น หมอคนนั้นหัวเราะเบาๆ ก่อนจะก้าวเข้ามาใกล้ๆ รู้ไหม ฉันเคยเป็นหมอที่นี่มาก่อน แต่พวกมันพรากทุกอย่างไปจากฉัน แล้วตอนนี้ฉันต้องการคนไข้คนสุดท้ายของฉัน บีถอยหลังไปชิดกำแพง หัวใจเต้นรัว เธอรู้ว่าข่าวลือเป็นเรื่องจริง เขาไม่ใช่คน การผ่าตัดกำลังเริ่มขึ้นแกรก หมอคนนั้นคว้ามีดผ่าตัดขึ้นมา เงาสะท้อนของมันวาววับใต้แสงไฟสลัว ร่างกายของเธอสมบูรณ์แบบจริงๆ บีรีบคว้าของใกล้มือมาปาใส่เขา ก่อนที่จะกระโจนออกจากห้องผ่าตัด เธอวิ่งไปตามทางเดินมืดๆ เสียงฝีเท้าของหมอโรคจิต ดังตามมาติดๆ กลับมาสิ เธอยังไม่เสร็จการรักษานะ เธอเริ่มเร่งฝีเท้า รีบหาทางออก แต่ทุกประตูที่เธอผ่าน ล็อกหมดทุกบาน ไม่ เป็นไปไม่ได้ เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนกระทั่ง เธอเห็นประตูทางออก เธอพุ่งเข้าไป แต่ก่อนที่เธอจะเปิดมันออกไป มือที่เปื้อนเลือดของหมอคนนั้น คว้าคอเธอไว้ ได้ตัวแล้ว รุ่งเช้า ตำรวจได้รับแจ้งจากคนในเมือง ว่ามีเสียงกรีดร้องจากโรงพยาบาลร้างเมื่อคืนนี้ พวกเขาเข้ามาตรวจสอบ พบกับห้องผ่าตัดหมายเลขสี่ แต่ภายในห้องมีเพียงเตียงผ่าตัดที่เต็มไปด้วยเลือด และบนผนังมีข้อความถูกขีดเขียนด้วยของเหลวสีแดงฉาน ฉันพบกับคนไข้คนสุดท้ายของฉันแล้ว แต่ไม่มีใครพบศพของบี หรือว่า เธอยังมีชีวิตอยู่ในที่แห่งนั้น